สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็น template ของโค้ดที่ผมใช้ในการส่งเข้าไปรันที่ online judge นะครับ ก็โค้ดก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือว่าจะมีคอมเมนต์นะครับที่เขียนชื่อของปัญหาไว้นะครับ พร้อมกับหมายเลขไว้ด้วยนะครับ เผื่อเวลาที่เราไปโพสต์ เราจะได้หรือเราเซฟนะครับ เราจะได้จำได้ว่าอันนี้เป็นโค้ดของที่แก้ปัญหาอะไรนะครับ หรือว่าบางทีเราทำงานข้ามวันเนี่ยครับแล้วก็กลับมาจะงงว่าเออปัญหาที่เราแก้เมื่อวานเนี่ยคือปัญหาอะไรนะครับ ก็ก็มากลับมาดูได้นะครับ ว่าเพราะเราคอมเมนต์ไว้แล้วนะครับ ถัดไปนะครับก็ในนี้นะครับก็จะใน main นะก็จะเรียก method go นะครับ go ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็บอกว่าเนี่ยให้ไปอ่านไฟล์อันหนึ่งขึ้นมานะครับ เป็นไฟล์ที่เก็บในโฟลเดอร์ temp นะครับ ที่ชื่อว่า in dot text นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟล์ที่ก๊อปมาจากตัวอย่าง input ที่โจทย์เขามีมาให้นะครับ ตัวอย่างเช่นนี้นะครับ สมมติว่าโจทย์บอกว่าเนี่ยให้บวกเลขนะครับนำเลข สอง ตัวมานะแล้วบวกกันนะครับ แล้วก็แสดงผลการบวกนะครับ จนกว่าจะเจอเลข ศูนย์ ศูนย์ ถึงจะจบโปรแกรม สมมติโจทย์ประมาณนี้นะ บวกเลขธรรมดานะครับ ก็อันนี้ก็จะเก็บตัว input ไว้นะครับไว้ในไฟล์ตัวนี้นะครับ ในอยู่ในโฟลเดอร์ temp นะครับ ก็ลองเขียนโค้ดดูนะครับ ผมก็จะเขียนโค้ดประมาณนี้นะครับ ใช้ใช้ loop นะครับ while true นะครับ แล้วก็อ่านเลขมา สอง ตัวนะ ก็เก็บไว้ในตัวแปร a นะครับ ก็ sc dot next int นะครับจำนวนเต็มนะครับ แล้วก็ b เหมือนกันนะครับ ก็เป็น sc dot next int เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ค่ามานะครับ a บวก b นะครับนะแต่ว่าจริงก่อนที่จะพิมพ์เนี่ยเราก็ต้องเช็คก่อนนะว่าตกลงตัวนี้ a กับ b เป็นศูนย์ทั้งคู่ไหมนะครับ ก็ if ไปนะครับ if a เท่ากับศูนย์นะครับ และ b เนี่ยเท่ากับศูนย์ก็เบรกจาก loop นะครับ โค้ดก็ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ก็ลองรันดูนะครับกด shift เอฟ สิบ นะครับ สั่งรันนะครับ อันนี้ก็ผลจะออกมาทันที เราไม่ต้องมาป้อน input เองนะนี่ข้อดีของวิธีนี้นะครับ ก็คือว่าเราไม่ต้องมาป้อน input เข้าไปเองนะครับ เพราะ input เราใส่ไปแล้วในไฟล์นะครับ ไม่ต้องมาพิมพ์เข้าไปที่บริเวณนี้นะครับ ก็ตรงกันนะครับ อันนี้ก็สองบวกสามได้ห้านะครับสี่บวกห้าก็ได้เก้านะครับหกบวกเจ็ดก็ได้สิบสามนะครับ แล้วก็พอเจอศูนย์ ศูนย์ปุ๊บนะครับ ก็จบนะออกจาก loop ไปนะครับ คราวนี้ถ้าต้องการจะลองเองก็ได้นะครับ สมมติว่าต้องการจะสมมติก่อนส่งแล้วกันนะฮะก่อนส่งจะไปที่ online judge นะครับ เราก็ต้องคอมเมนต์ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ คอมเมนต์ Python นะฮะออกไปก่อนนะครับนะแล้วก็ค่อย submit โค้ดตัวนี้เข้าไปนะครับ หรือว่าถ้าต้องการทดสอบเองนะครับ โดยการที่จะรับข้อมูลจากคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ก็คอมเมนต์ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็สั่งรันนะครับ แล้วก็ป้อนค่าเข้าไปนะครับในคอนโซลเลยนะครับ ก็พิมพ์ไปนะสอง สาม ออกเป็นห้านะครับ สี่ หนึ่งนะ สี่แล้วก็หนึ่งนะออกเป็นห้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จบด้วยศูนย์ ศูนย์นะครับ โปรแกรมก็จบนะครับ ก็สามารถที่จะป้อนเข้าไปแบบตรงๆก็ได้นะครับ โดยใช้โดยการคอมเมนต์บรรทัดนี้ทิ้งไปนะครับ หรือว่าต้องการให้อ่านจากไฟล์ก็ uncomment นะครับ แล้วก็สั่งรันปกตินะฮะ Shift เอฟ สิบ นะครับ ก็เป็นผลจากการอ่านไฟล์ขึ้นมานะครับ ครับอันนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับ โครงที่ผมใช้นะครับ ในการที่จะส่งโจทย์เข้าไปรันใน uva นะครับ